เตเตโฮกเรยเตเจกายาโตเจกุเรเตเซกุเรเบกะดาเยติจาโกเยเตเจกุเรเจจากุอุกเยโตเซ อยากสวดอะไรก็สวดออกมากัวจีจ่าปูก็เสียจีเฉีย อูเจียจ่าปูจีเฉียกูเดชัยเกียอูเตใจโจปดาเยตาเจีย 关系炸不借家叫过来呀，鸡西下不，五谷借炸鸡打不来呀，切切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 。ท่านบอกว่าให้สวดดังๆสวดออกมาให้มีพลังสวดออกมาทั้งข้างในข้างนอกเราจะได้มีพลังกัวฉีจ่าผู้ฉีจ่าแกเชียอูกูจีเสียกาบอกยาเจียจีฉีกาเชียจับบุระเชียโอ้เจ้าจ้าผู้กุ้ยเชียจ้าผู้เรียเจียจีกีชาวปอบยา มีพลังเท่าไหร่สวดออกมาสวดออกให้หมดสวดออกให้หมด โอกาเจตาเตจะปะตาจะกุลเบตาจะตักลาบะกยตาจะตะละบะเดยะละเบกเรเจตะเรบะเรกเรเจกเรบะกเรเตจะตะปะรุยะโตเจตะกรุยเยโฮกเรยะเตจระบะเรเจตะตะโรยะปะเรเจตะจะกลเบเตจะโตปุเตตะปะเรเตเจกเรยเตเสกเรอิปะเรเยโอกเรยะเตจะโตเปเจตะปะเรยะเตเจกุเรเตจะกุเรเบกยะเตจะกุเรบิเตจะโตโอปเตเกโยตุจะตะปยะเตจะกุเยตะโซโอกเรยะเตจะโตเปติจะโปยะเตเจกุเรเตเจกุเรบะเตจะโตเตปะเรเตเจกุเรเบกะเตโซโกโอปะเตยะโกโอกเรยะเตจะโตเจปะเรเตจะกุยะเตจะโกเบกะยะโตเจเกยะโตเสกุเรเตเจกุเรเบกะยะโตเจกุเรเบโตเจเตปะเรยะโกโกโอกเรเตเจตะโปยะเตจะโกยะเตจะโปเรเบตะเจตุจะโปเรเตเจกะเรเตเจกุเรเตจะโกเบเตเตเจเกเยเตโอกเรเตเตเจตะโปเรเตเจกุเรเตเจกุเรเบกุเรเบเรเจเตเจกุเรเจตะปุอิปะเรยะโกเยโอกเรเตเจตะปุเตเตเจตะปุเรเตเจกุเรติจะโกโอปเตสยเตเสกุเรเตจะกุยเตเจกุเรติจะโกโอปเจโซเซโซโอกยเตเจเตปะเดเตเจตุระเบตเตเลเตเจระเบระเบกระเตเจระเบกระเจเจกระเบกระยะโบเรเบเจเตเบยเจเจเบยโอตะบะเรเจกระยะตะบะยะกระเบเจเจกระเบกระเจเจกระเบโตเจบะเยติเจกระเบกระเจโตระเบกระเจโตเจบะกระเบกระยะโอกระยะตะเจตะบะเตเจตะบะเตเจกระเบเตเจกระเบกระเตเจโตระเบกระเตเจกระเบเตเจบะระกระเบเตเจระเบกระเตเจกระเบกระเจเจระโอกระยะเตเจตะบะเตเจกระเตเจบะระกระเตเจบะเตเจกระเตเจกระเบเจเจตะบะเตเจตะบะเตเจกระเบกระเจเจบะโจโจเฮปะเรยะเตเจบะเรกะโตเจบะเรกะเตเจกระเบเตเจโดระเบเตเจกระเบเตเจตะบะเรเจกระเจเจตะบะกะเจโจโอกระยะเตเจตะบะกะเตเจบะเรเตจกระเบเตเจกระเตเจกระเบเตเจกระเบเจเจบะเรกะเตเจตะกระเบกะยะบะบะโตเจกระเบเย กว่าจะปตาจักระปตากายเตเจตบเรเบตเจกระยเตเจกระปตาตะบะ สวดออกมาสวดออกมาให้ดังๆให้มนุษย์ได้รู้ว่าภาษาเทพมันเป็นแบบไหนโดยที่ไม่ได้เรียนโดยที่ร่างกายของมนุษย์ไม่ได้เรียนแต่ว่าองค์เทพเรียนมาจากบ้างเครื่องบนแล้ว ไม่ต้องมาเรียนอีกก็ได้เรียนจบแล้วสั้นบนโน่นเบื้องบนโน่นเรีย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 นแต่ก่อนนะเรียนเรียนเรียน国际上不得呀地下古，无节下不得呀地下，无国际是下不了呀地下，国节下不了家，国节下不呀地地几个五家国不在下下下挂呀。ท่านบอกว่าใครจะว่าเราบ้าก็ช่างเขาเขาไม่ได้รับปากจากเบื้องบนเหมือนกับพวกเราพวกเราก่อนจะลงมาเกิดได้รับปากไว้ไงถึงเวลาก็เราก็ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคำสั่งของเบื้องบนฟ้าลิขิตลงมาแล้ว สายตาขององค์พ่อองค์แม่มองพวกเราอยู่ ท่านส่งพวกลงลงเราลงมาปฏิบัติแล้วก็ให้มาช่วยคน ถ้าคนไหนท่านให้ช่วยเราก็ต้องช่วยถ้าคนไหนท่านไม่ให้ช่วยเราก็ไม่ต้องช่วย เพราะว่ามันเป็นความลับของสวรรค์กว่าฉีฉากว่าโปโกฉาเจียจ้าอูหยีตายเจียกว่าเจีย โกปาเตียเจียกว่าโอจีใจ โบเจียจับบุได้เจียกว่า สวดไปเรื่อยๆท่านบอกอย่างนี้แล้วจะได้รู้เอง ว่าภาษาที่เป็นภาษาเทพแปลเป็นไทยมันหมายความว่าอย่างไง ถึงเวลาแล้วก็รู้เองไม่ต้องไม่ให้ใครมาสอนไม่ต้องให้ใครมาบอกและก็ไม่ต้องไปเรียนจากไหน เบื้องบนที่ท่านส่งลงเรามาเกิดท่านตีตาไว้กับตัวของพวกเราเอง ท่านจะเนรมิตให้พวกเราเองว่าให้ทำอย่างไงไปอย่างไงมาอย่างไง กว่าชิยะโตเจปากยะติเชตุกุอุปตะเยตะเจกะอาปเตยะโตเจกะอุปเตเคเอปะยะโตเจอิกะเยตะเจโตอุปเตเค กำลังจะสวดต่อไปนี้คือเป็นภาษาของปู่พญานาคนะคะ กูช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 ูกูชูชูกูชูชูชูกูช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 ูกูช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 ูอูชูชูกูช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 ูกูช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 ูกูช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 ูกูยูชูชูกูอูกูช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 ูกูชู กูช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 ูกูอูกูชูชูอูกูชู กูชูชูชูกูชูชูอูกูชูชูกูชูกูกูชูชูกูชูชูกูชูกูอูกูชูชูชูกูหูชูกูชูชูกูกูชูชูกูกูชูชูกูชูกูอูกูชูชูฮู ท่านบอกว่าถ้าใครนับถือพญานาคแล้วก็ขอให้ซื่อสัตย์ขอให้มั่นใจมั่นตรงต่อท่านและสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาถ้าคนไหนนับถือแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์หรือว่าไม่นับถือแบบว่าพูดไปแบบว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกแค่หุ่นปั้นแค่นั้น คนนั้นก็จะไม่มีอะไรสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวของเขามีแต่จะมีปัญหาต่อไป 国际下国就叫不个切切，五节恰国家哦。
呀，他打呀，索多呀，恰打呀，萨哟多呀，恰打哟多呀，恰打呀，萨哟索的呀，恰打呀，萨哟多呀，恰打哟的呀，萨呀多呀的呀，恰打呀，萨多呀的，打呀，萨就打呀打。
国际亚主切恰不个切切吉恰不达切，乌吉恰不达切地恰过乌古恰恰乌古恰恰不贴破切不贴不贴不贴吉恰多乌古切切切切切。ท่านบอกว่าให้สวดออกมาอยากสวดอะไรก็สวดออกมาให้หมดสวดออกมาให้หมดให้มีพลังให้มีพลังมีพลังเท่าไหร่มันไม่เหนื่อยหรอกสวดเป็นสองสามชั่วโมงก็ไม่เหนื่อย国旗下不下个旗一个下，哎打去下不个下一些国不嘎一起起起起起个下不下 มีแต่จะพลังมีแต่เพิ่มขึ้นพลัง มีแต่พลังจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสวดแรงเท่าไหร่ยิ่งได้สวดไปสวดแรงเท่าไหร่ยิ่งสวดเข้าไป มันไม่เหนื่อยนะอตกจัติปจจักละดาเจตะโกเบจจิตสตนะอปเรตจิกเจตปุระดะอุปเรตจิตตปเรตอุปเรต อุปเรตตะจักปริจิตปเรตอิปริตจิตกอุปเรตจิตกอุปเรตจุจะอุปกะอุปเรต โอปรตะจติจตปเรเกตติจิตปะระอปเรตเจกุอุปรตะเจกะเชโตปุริติจะโอปโร 国际在不接的那里的在古了没得起这个路不得强，我估计他的家不了呀的强，我估计这不得呀的强，我估计他不得也的结果，我不接吉他我我不接大结果我估计啊。
ถ้าถึงเวลาท่านลงสวดก็ต้องสวดนะ ทำอะไรอยู่ก็ต้องสวดถ้าถึงเวลาท่านลงมานะถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์จริงต้องเป็นเวลาเที่ยงหรือว่าหกโมงเที่ยงคืนหกโมงเช้า ให้ให้จุดให้ให้ให้ไอ สวดนี่แหละสี่สี่ครั้ง เราก็เลือกเอาว่าเราจะสวดครั้งหนึ่ง หรือว่าจะสวดตอนเที่ยงหรือว่าจะเลือกเอาสวดตอนหกโมงหรือว่าเราจะเลือกเอาสวดตอนหกโมงเช้าเราทันเวลาไหนแล้วก็เอาเวลานั้น กัวฉีฉาปัวกูปะเฉีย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 กัวอูกูยโตเฉีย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  หมดแค่นี้นะท่านบอกว่าหมดเวลาสวดแล้ว ถ้าอยากสวดก็สวดไปได้นะแต่ว่าองค์ในตัวของ ร่างขององค์แม่นี้ก็คือหยุดแค่นี้นะวันใหม่ค่อยเริ่มใหม่ กัวฉีฉาปูกูฉาเฉียเฉียกัวอูปากะเฉียเฉียเฉีย โอโกเฉียฉีฉาโปกาเฉียตาโชกูอูปาเฉียฉาเฉียโกกาเฉียเฉียเฉีย อันนี้คือเป็นแผ่เมตตาให้นะคะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเพื่อนฝูง พวกทหารตาไอ ที่รับใช้ประเทศชาติไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ขอให้พวกเขามีความสุขความเจริญขอให้พวกเขาชนะหมู่มารทั้งปวงพวกที่คิดไม่ดีก็ขอให้กลายเป็นดีพวกคิดดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป 我鬼西沙古巴切切说古欧巴吉达杰多 วันนี้สวดยาว <laughs> สบายไหม โล่งไหม <laughs> พี่พี่อัดวิดีโอนะเนี่ยตอนนี้ <laughs> อัดวิดีโอเพราะว่าไอ้ ขอท่านแล้วไงท่านบอกว่าให้อัด ให้อัดให้สื่อสารท่านบอกเนี้ย
อืม
<laughs> แล้วหนูว่าไงเอาลง YouTube ได้ไหม
แต่ว่าถามก่อน
ลงได้
ตอนถามก่อนนะ ฉันจะอยากฉันเจอส่วนใหญ่
ก็สีจ่าผู้ก็สีจ่าผู้ได้เจียเจียกว่าโอ้ไปเสียเจีย ท่านบอกว่าง่ายๆลงได้
ได้
ใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไร
ฮะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าถามถามแล้วไงถึงได้รู้ถึงได้มาทำวิดีโอถ้างั้นไม่ได้เลยเลย กดยังไงก็ไม่ได้ถ้าท่านไม่ให้ทำอ่ะ เพราะว่าท่านสื่อสารถึงองค์ในตัวของหนูแล้วไง ว่าให้ทำคลิปไปเลยท่านบอกเนี้ย คนที่เขามีองค์เหมือนเราเขาจะได้สัมผัสได้ไงเขาจะได้รู้ไงว่าเขาก็มีเขาจะไม่ได้คิดต่างๆนานา เขาจะไม่ได้เข้าใจว่าตัวเองเป็นบ้าเหมือนคนอื่นว่าไง ท่านบอกอย่างเงี้ย <laughs> โล่งสบายไหมตอนนี้รู้รู้สึกว่าโล่งใช่ไหม
โล่งค่ะโล่งสบายค่ะ
<laughs> โอเคจ้าขอบคุณค่ะ